นี่ค่ะ ฟินฟินเลยจ้า เห็ดหูหนู หิมะมันเกาะเนาะ ฟินค่ะ เก็บเห็ดหูหนู เป็นน้ำแข็งนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้แม่ก็พาลูกชายออกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่จะได้เห็ดอะไรไปบ้างไหม หรือว่ามีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ หิมะตกวันที่2เนาะ วันนี้วันที่2แล้วที่มันลงเนาะ ลงรอบ2นะคะ ตอนนี้เสียงแม่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่อายแล้วเนาะ เริ่มกลับมาดีแล้วค่ะ ถึงหนาวก็ยังมีคนออกมาเที่ยวเยอะนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกาย พาลูกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็หาเสื้ออุ่นๆใส่เอาเนาะ เวลาเราออกมาหรือว่าบางคนเขาก็จะมาทำเป็นบาร์บีคิว มานั่งปิ้งย่าง เนี่ยค่ะ เด็กน้อยเขาก็จะเดินอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ เอาจั๊วะเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกชายมาเล่นนะคะ <coughs> เย็นค่ะ ต่อให้อากาศหนาวที่นี่คนเขาก็มาเดินค่ะเพื่อนๆ คนที่เขาเคยเดินประจำหรือเหมือนแบบ อะไรอะคนออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาออกกำลังกายตลอดจ้า แม้ว่าไม่เจอเห็ดหูหนูนะเมื่อกี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกชายก็จะนอนอย่างนี้นะคะ <laughs> เป็นถุงน่องนะคะ มันจะอุ่นมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวลูกหนาวนะคะ ขาวสวยเลยค่ะ เมื่อกี้ได้มานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอีกข้างหน้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บต่อกันเลยจ้า พาลูกนอนด้วยเนาะ เดินออกกำลังกายไปด้วยค่ะ วันนี้มีแดดด้วยค่ะ ลมก็ไม่มี อากาศดีค่ะ ขาวสวยเลยจ้า สวยมากเลยนะคะ มีต้นมนต้นไม้ สวยค่ะ นี่ค่ะ คนเขาก็มาเดินออกกำลังกายกันเนาะ มาเดินเล่น นี่ค่ะ ฟินๆเลยจ้า เห็ดหูหนู ยาวไปเลยนะคะ ถึงข้างล่างเลยค่ะ เยอะมาก เก็บจากตรงนี้นะคะ เห็ดเป็นน้ำแข็งเนาะ เก็บได้เท่าที่เก็บนะจ๊ะ แข็งมากค่ะ มันแก่แล้วเนาะเอานี้ดีกว่า เอาไม่ได้ค่ะ มันแข็งเกิน เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกัน คนก็มาเดินเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำแข็งเลยจะเก็บยากหน่อยนะคะ มันแข็งโป๊ะเลยจ้ะ นี่ค่ะ ฟินๆเลย เป็นน้ำแข็งเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อู้ นี่ค่ะ สวยไหมจ๊ะ ฟินๆเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะ เลยจะเก็บยากนิดนึง คนมาเดินเยอะค่ะ มาเอาลูกมาเล่น วันนี้วันหยุดเทศกาลคริสต์มาสด้วยเนาะ เขาก็เลยพากันออกมาเล่นข้างนอกก็เยอะ เยอะมากเลยจ้า อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ โห เห็ดหูหนูจริงๆค่ะ นี่จ้า โห ดอกใหญ่เลยค่ะ ดอกนี้เลยจ้า ดอกใหญ่ๆเลย นี่ค่ะ ใหญ่ฟิน สวยมากเลยจ้า มีตรงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก เขาจะอยู่ในต้นไม้แบบนี้ค่ะ แม่ก็เรียกไม่เป็นว่ามันต้นอะไรเนาะ แต่ว่ามันเยอะ เยอะด้วยเห็ดมันแข็งด้วย นี่นะ อยู่ข้างล่างจ้ะ ดูสิคะ สวยเนาะ แต่มันเป็นน้ำแข็ง อ้าว ตกไปไหนแล้ว นี่จ้า ที่แม่เห็นอยู่นะ ไปไหนนะ อ๋อ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ทางนี้เลยจ้ะ เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่จ้า สวยๆเลยค่ะ เก็บเลยเนาะ สอง เก็บต่อจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า โอ้โห นี่ค่ะ สวยๆ ฟินๆเลยจ้า อื้อหือ น้ำแข็งค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย โอ้ เอาตะกร้าให้หน่อย
น่าจะได้กินแล้วแหละ แข็งเกิน
กินได้นะคะ กินได้ เออ พาลูกไปก่อนก็ได้ มากับน้องสาวจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดหูหนูนะคะ นี่จ้า สวยๆเลย แต่ว่าเป็นน้ำแข็งเนาะ ฮะ เป็นน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูค่ะแม่กำลังจะกลับแล้วนะ พอลูกชายตื่นแล้วนะคะ แต่มาเจออีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเยอะค่ะ ขอเก็บตรงนี้ก่อน แถมสวยด้วยเนาะ ลูกชายตื่นแล้วค่ะ ว่าจะกลับบ้านกัน ดูค่ะข้างบนมัน อ๋อที่จริงนี่ก็เห็ดหมดเลยนะคะเนี่ย แต่หิมะมันเกาะเนาะ มีไหมโอ้ นี่ค่ะ หิมะมันเกาะเนาะ ฟินค่ะเก็บเห็ดหูหนู เป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะ เกาะติดไว้เนาะมันจะยากนิดนึง เนี่ยค่ะ โอ้ยเย็นมือ โอ้ สวยๆเลย เดี๋ยวเก็บตรงนี้นิดนึงก็จะกลับแล้วค่ะ ไม่ใช่ตื่นแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยพามาเดิน ดูบรรยากาศ ให้มันละลายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะฟินไหมคะ สวยไหมจ๊ะ สวยมากเลย มันเป็นน้ำแข็งเนาะมัน ก็เลยจะเก็บยากนิดนึงนะคะ เห็ดหูหนู เห็ดธรรมชาติ ตรงนี้สักนิดนึงเนาะ ก่อนกลับ พอละค่ะเพื่อนๆ กลับกันดีกว่า ได้มาตะกร้าหนึ่ง พอกินอยู่จ้าได้มาแล้วมื้อหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะมาเดินออกกำลังกายก็ได้เห็ดไปด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็ดของแม่ที่ได้นะคะก็ได้มาตะกร้าหนึ่งเนาะ พอกินอยู่ค่ะนี่จ้าลูกชายเฮ้เฮ้ เฮ้ ลูกชายจ้าตื่นแล้ว เฮ้ย เอาดูเห็ดของมามี ฮัลโหลดู <laughs> จับเห็ด ฮะ สวัสดีครับเนี่ย โอ้เอาทั้งตะกร้าเลยเหรอลูก ว้าว หกหมดเลย เอาเก็บใส่ตะกร้า เก็บใส่ให้หมดเลย Snowman ค่ะ หนาวแล้วเนาะ Merry Christmas ค่ะทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ค่ะ คลิปนี้แม่ก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่มิวช่องสะใภ้สวีเดนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ